รถด่วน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 รถเมล์มาเอ้ารถเมล์มารถเมล์ อ่ะเดี๋ยว พี่พี่จำท่าไม่ได้นะ นะ รถเมล์มอเดี๋ยวดูพี่เดี๋ยวดูพี่กับพี่นิกนะฮะ อ่ะ หาคนร้องอยู่ อ่ะมาผู้หญิงเดี๋ยวไว้ข้างหน้าหน่อยนะเดี๋ยวมานี่ อ่าเยอะ อ่ะ เดี๋ยวดูรถรถเมล์มอ กับรถตุ๊กตุ๊ก นะฮะ แมงวันแมงวันแมงวีอ้อแมงวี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 อีฮวก อีฮวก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 รถด่วนอ้อรถด่วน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 รถเมล์มออ้อรถเมล์มอรถเมล์มอรถเมล์มอนั่งส่วนตัวงอรถเมล์มออ้อรถเมล์มอรถเมล์มอรถเมล์มอนั่งส่วนตัวรถเมล์มอเบรกมันเสีย นั่งไปนั่งมามันก็เสียวนะเนี่ยอ้อนั่งไปนั่งมามันก็เสียวนะเนี่ยโอ้ยอารมณ์เสียรถเมล์มอรถเมล์มออ้อรถตุ๊กตุ๊กรถตุ๊กตุ๊กอ่ะบรรทุกทาง บรรทุกทางรถขึ้นสะพานรถลงสะพานอ้าวรถเลี้ยวซ้าย รถเลี้ยวขวา รถเลี้ยวขวาเออช้ากระตุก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 โอ้ย